มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นสถาบันการศึกษาของรัฐในประเทศไทย ปัจจุบันมีอยู่ เก้า แห่งทั่วประเทศ เดิมจัดตั้งขึ้นในสถานะวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า ได้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ให้ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งมีความหมายว่า สถาบันอันเป็นมิ่งมงคลแห่งพระราชา เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ได้รับการยกขึ้นเป็น มหาวิทยาลัยสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ที่มุ่งเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยแบ่งออกเป็น เก้า แห่ง ประกอบด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน นับตั้งแต่ได้รับการยกสถานะเป็นสถาบันอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มุ่งมั่น เดินหน้า ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ จัดการศึกษาที่มีคุณภาพ บริหารจัดการเชิงธรรมาภิบาล เพื่อก้าวสู่ความเป็นองค์กรคุณภาพ รวมทั้งพัฒนาศักยภาพและความมั่นคงของบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญการในวิชาชีพ และดำรงตำแหน่งทางวิชาการ ในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์ ผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีมาตรฐานในระดับชาติและนานาชาติ พัฒนางานวิจัย งานสร้างสรรค์ และงานนวัตกรรมที่ทรงคุณค่า ระดับประเทศและระดับนานาชาติ บริการวิชาการแก่สังคม โดยนำองค์ความรู้และประสานภูมิปัญญา สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ในสังคมและประเทศ รวมทั้งภูมิภาคอาเซียน ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับงานวิจัยและการจัดการเรียนการสอนด้วยทักษะมืออาชีพ ด้วยเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจที่ได้รับการสถาปนาให้เป็นมหาวิทยาลัยอันเป็นมิ่งมงคลแห่งพระราชา จากนี้และตลอดไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมที่จะเดินหน้าขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือร่วมใจ จากผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร รวมทั้งนักศึกษา เพื่อเปลี่ยนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ปฏิรูประบบการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและรองรับต่อการเปลี่ยนแปลง เสริมสร้างวิชาการและทักษะปฏิบัติที่เข้มแข็ง ทันสมัย พึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืน สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อใช้ประโยชน์ที่พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม แก้ไขปัญหาเชิงพื้นที่ บริการวิชาการแก่ชุมชนเพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้ อนุรักษ์ ทำนุบำรุง ศิลปะ ศาสนา และวัฒนธรรมไทย รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเชิดชูความเป็นไทย ให้ดำรงอยู่ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เปลี่ยนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สู่ความเป็นเลิศด้านการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ รู้จริงปฏิบัติได้ เพื่อยกระดับสู่มหาวิทยาลัยที่ก้าวล้ำนำหน้าด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี